หนุ่มดวงเฮงถูกรางวัล 12 ใบ หลังส่องเลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรกลับมาแก้บนขอโชคงวดใหม่ หนุ่มใหญ่ดวงเฮงถูกรางวัล 12 ใบ หลังส่องเลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรกลับมาแก้บน ถวายฟักทอง ปู่ฤาษีพรหมเมธพร้อมส่องตัวเลขขอโชคงวดใหม่ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2568 ที่อาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ หมู่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมฤาษีเณรที่กำลังเป็นที่นิยมของเหล่านักท่องเที่ยว และสายมูเพื่อมากราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงใกล้ถึงวันหวยออก วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ตามความเชื่อ นอกจากนี้หลายคนนำฟักทองมาแก้บนปู่ฤาษีพรหมเมธและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอโชค ขอลาภ ขอพร แล้วสมหวังนำสิ่งของมาแก้บน ทั้งขนม ของเล่น จักรยาน น้ำแดง อีกทั้งยังให้อาจารย์ฤาษีเณรเจิมฝ่ามือ เปิดดวงเศรษฐี และร่วมพิธีถวายข้าวสาร โดยสิ่งของต่างๆ ที่นำมาแก้บน ทั้งน้ำแดง ข้าวสาร ฟักทอง ขนมของเล่น ทางอาสม บริจาคต่อให้แก่โรงเรียนวัด และมูลนิธิต่างๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ด้านนายสมพร อายุ 51 ปี ชาวจังหวัดนครพนม เดินทางมา พร้อมฟักทอง แก้บนให้ปู่ฤาษีพรหมเมธหลังจากถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 8 5 งวดประจำวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา จำนวน 12 ใบ รับเงินรางวัลรวม 24,000 บาท นายสมพร เปิดเผยว่าเลขที่ถูกมาจากอ่างน้ำมนต์ในอาสมเลยครับ ตอนนั้นมองเห็นเลขจับกันชัดมาก ก็เลยซื้อจากแผง ตรงนี้เลย 12 ใบ เหลืออีก 2 ใบ ที่ไม่ได้หยิบไว้ เสียดายเหมือนกัน พร้อมกับนำภาพถ่าย วันที่ซื้อหวยมาโชว์ ส่วนบรรยากาศที่ศาลาบุญช่วย บริเวณหน้าองค์พ่อ ปู่ฤาษีพรหมเมธที่ตั้งของอ่างน้ำมนต์ ประชาชนที่เดินทางมาที่อาสมฤาษีเณรได้ประกอบพิธีในการดูฤกษ์ตัวเลขมงคลตามแบบพิธีโบราณ ตัวเลขที่ลอยอยู่ในอ่างน้ำมนต์ลอยจับกลุ่มกัน มองได้หลายมุมเป็นเลข 6 4 1 2 5 3 หลายคนถ่ายภาพในหลายมุมจับคู่ตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชค